น้ำมาให้เมียสักเสือบ่สักให้ลูกให้เต้า
น้ำ มันนี่เลยคุยเลย
โอ้ยชักนี่เลยโอ้ยชักมื้อเช้านี่เชื่อเล็กน้อย
ได้สักเลย
บ่ได้ไปกันกบกันอึงบ่ฝนตกเมื่อคืนนี่
ไปได้บหลาย
ไม่ใช้กลมนะ
ได้สิบสองตัว
ได้จักโต
คือได้น้อยแท้
ยังอยู่บ่
ได้สิบสองตัวตัวนี้น้อยซ้ำนี่อ่ะกูยวะ
อ่ะกูอีเร็ว
อืม
สมมุติหา
อากุยอากุย
ได้ครบ
โอ้ย
ยังก่อน
สิบสองตัว
โด
ได้ได้กบบ่หรือว่าได้เขียด
กุ๊บนี่เครียดแน่
สิบสองตัว
โดย
ทั้งกบทั้งเขียด
โดย
นี่อันนี้ไปก้านมาใหม่
เอาสบายดีแล้วเนาะ
อาการมาใหม่หลายๆแท้นี่
สวีบาลา
สวัสดีบ่
สบายดีผู้ลูกก็ไปแล้วไผสนังยิ้มทางหลังผู้แขกมาทางใดอะ
จำบ่ได้เลยนี่
หึ
ป้า
ไผอยู่ทางหลังน่ะย้ำลงมาพี่ตี้มานั่งนำกันพี่
ทางหลังผู้ได้นะวะโดยสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพนะครับแพงเบิดสุขูสู่คนเบิดทุกหมองทุกบอนอะไรพี่น้องเลยเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่ามื้อนี้เดินทางมาที่บ้านน้องลอยเพิ่นพี่น้องเลยเนาะทางเมืองชลบุรีพี่น้องเลยตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องว่าลายใหญ่ห้างบ่าวคำไพจะพาทีมงานหรือว่า พาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปนางโอ้นางลมกันสักก่อนพี่น้องเนาะนี่พี่น้องตัดผ่ามาทางนี้ บาทนี้ฮะบาจอยเพิ่นขึ้นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบาจอยขึ้นไปแบบบ่ถอดเกิบเลยบาจอยนี่เนาะ
ชักอยู่บ่
อากุยพี่น้องเอ้ย
เป็นยังคือบ่ชัก
โดยสบายดีวันชวน
สบายดีบนสวน
วันชวนน้องลอย
สวน
เจ้าเว้าอีก
เออเนาะแม่นผู้ใดจะมีไปแล่นะบ่ได้มาหลายมื้อจนสิลูกย่างบัดนี้ฮะ
เดี๋ยว
นี่แหละเนาะทางไอ้เกิ่งบ่ได้ไปทางไหนบ่ไอ้เกิ่ง
บ่
ฝนบ่ได้ตกบ่
ตกเมื่อคืน
ตกบ่เมื่อคืนนี่ฮะ
โดย
แห้งบ่
ให้เติบ
ทางบ้านนะตกบ่บ่จอย
ตกคือกัน
ขอยนอนรับบ่ฮู้เมื่อเมื่อคืนนี่เมื่อยไปเห็นดีรถมารถรับ
โอ้เพิ่นดีใช่แหละ
พี่น้องที่บ้านนั่นแหละเพิ่นเสีย เป็นหยังคือกินน้ำดุแท้
หิวข้าว
คอยเขาแห้งบ่น้องลอย
หิวข้าวหิวข้าว
หิวข้าว
แม่เราหิวข้าวท่านนี่นะ
มา
บ่ทันกินบ่มื้อนี้ฮะ
กินแล้ว
แน่กินแล้วยังว่าหิวอยู่บ่แม่นดอก <laughs> เกิงนี่หาเรื่องน้อยตลอด
มีแต่ว่าบ่ทันได้กินเนาะ
แม่นแม่น น้องบุญเพ่งไปทางใดบ่แม่นลอยไปลี่อีกหรือบ่
อยู่เหือนมัน
บ่ อยู่น้ำปลา
อืม
ยันว่ายันว่าลอยไปลี่คือแต่เก่านะ
บ่
ตามหากันจะพืชจะพืชอีกคือเก่าบ่แห้งแน่เนาะ
โด
ขานมาเพิ่นบ่ได้ไปลี่อีกติ
บ่ลูกไม่ได้นี่นะลูก
แม่นผู้ใดน้องลอยนะ
อายอายน้องเอ้ย
อาจจะบ่
โดย
โดย
อาจจะแท้นี่บ่
โดย
มาแล้วผมจะพาทำรังแล้ว
อืม
เพิ่นมาเยี่ยมเจ้าบ่
บ่บ่าวกันบ่าวลาวโทรนักกัน
อืม
เพิ่นมาได้จากมือแล้วเพิ่นมา
หากันมือนี้
หากมามื้อนี้
โดย
เช้านี้
อายคนที่เท่าใดน้องลอยจำได้บ่
ข้อยจำบ่ได้
ผู้ที่สองอะผู้ที่สามผู้ที่สาม
แม่นบ่
สามว่า
แน่
จำบ่ได้น้องลอยนี่มีจำหยังแน่ใดนี่นะ
จำได้แต่น้องบุญเพ็ง
โดย
มาไกลถึง
นุ่งเสื้อเก่าอีกแล้วแจ็คน้องลอยนี่ตั้งแต่มื้อนั้นพู
บ่แล้วซื้อใหม่ที่สิน้องซื้อก็
บ่ได้เปลี่ยนก็จัก
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไร
เจ้ชักอยู่บ่
ซักอยู่
ไม่เคยเคย
ชักอยู่
โดย
แม่นบ่ชักตากตอนไหน
ตากตอนใดก็ตากแล้วเนาะ
ไอ้เกิ้งบ่ได้ชักให้เมียบ่เสื้อผ้านะ
บ่
เป็นจังไดคือบ่ชักให้เมีย
บ่ได้ซักมันมีเวลาซักมันเถื่อไปเอาลูก
เจ้าบ่ตักน้ำ
เอาลูกก็เลยผมมีเวลาสักเนาะ
บ่ บ่ได้ตักน้ำมาให้เมียชักเสื้อบ่ชักให้ลูกให้เต้า
น้ำ มันนี่ได้คุยแหละ
ข้อยซักนี่เด้ข้อยซักมื้อเช้านี่ซื้อเล็กน้อย
ได้ซักเลย
บ่ได้ไปกันกบกันอึงบ่ฝนตกเมื่อคืนนี่
ไปได้บ่หลาย
ในใช้กลมนะ
ได้สิบสองตัว
ได้จักโต
คือได้น้อยแท้
ยังอยู่บ่
ได้สิบสองตัวตัวนี้น้อยซ้ำนี่อะกูยวะ
อะโกยอีกแล้ว
อืม
สมมุติหา
อาโกยอาโกย
ไอ้กบสิบสองตัว
โอ้ย
โด
ได้ได้กบบ่หรือว่าได้เขียด
กุ๊บนี่เครียดแน่
สิบสองตัว
โดย
ทั้งกบทั้งเขียด
โดย
นี่อันนี้ไปก้านมาใหม่
ได้กิน
เอาสบายดีแล้วเนาะ
ประกาศมาใหม่ได้หลายแท้นี่
สวีบาลา
สวัสดีบ่
สบายดีผู้ลูกก็ไปแล้วไผสนั่งยิ้มทางหลังผมแขกมาทางใดอะ
จำบ่ได้เลยนี่
หึ
ป้า
ไผอยู่ทางหลังน่ะย้ำลงมาพี่ตี้มานั่งนำกันพี่
ทางหลังผู้ได้นะว่า
เฮ็ดคือคนอื่นคนไกลแท้
โมเมนผู้น้อยนี่บ่หรือว่าผู้นั้น
แม่นเบิดนั่นแหละ
ผู้น้อยนี่ก็สิไปนะผู้น่ะ <laughs> เอ้า
เอ้า
โอ้
กินกลุ่มอยู่
ง่ายปึ๊บเลยบัดนี้ฮะ
เอ๊ะมาพี่จ๊ะ
สุดยอดอะไรนี่ฮะ
ได้กบนะได้กบเลยบ่
กินเบิดแล้วบ่
แล้วตอกมาแต่ตอนเช้านี่นะ
ตอกแล้ว
ตอกเบิด
ไหว
ว่าว่าตอกเบิดหล่นบ่
โอ
โน้
ยบ่ทันเลย
ตัวใหญ่บ่
นี่
ตัวละน้อย
สำนี้
ตามนี้อยู่บ่นี่
อันนี้ก็ใหญ่
ทำนี้บ่
ตามคอยไปเยื่องนี่อยู่บ่
นี่ขอไปยังปลาลาวไปยังไปจะไปยัง
เพื่อมาฮอดพี่เดียวตายก็มีเนาะ
โดย
อะ
เอาได้ไหมน้องลอย
อ่านเอาไว้
ขอบใจแม่สิก็มาฝาก
อืมเข้าใจ
เอ้า
ขอบใจเพื่อนแน่
สิกบมาฝากเราเว้ยบ่ขอบใจบ่
อ่ะก็มา
อะ
ว้า
สิได้กินกบ
เป็นท่านได้ขอบใจ
มันยังติดไม้อยู่
แมน
ขอบใจเพื่อนแน่
เที่ยวหันออก
อืม
เอา
ขอบใจเพื่อนไหม
ขอบใจบ่ลาวกับสาวไลได้มี
เอา
ขอบใจเป็นอยู่บ่
ขอบใจดู
แล้วเบิ่งก่อน
ขอบ
อืมเราจีบอืม
ขอบใจลูก ขอบใจเด้อว่าสิแล้ว
เป็นอยู่บ่
อย่ามัดมันแหน่นนะมันสิตายเลย
เอา บ่ถอยต้องโพเราก็จีบจัง
เออ
มันบ่ตายแล้ว
บ่ตายหรอก
ตายเลยเด้
มันถึงน้ำ
ขอบใจโดยชาวไร่
อันนี้
เบาลาวว่าสิ
ชาวลาว
เดี๋ยวได้ขอบใจคือคนยกมือเลยขอบใจอะ
ขอบใจละลาย ขอบใจ
เอาเลย
ขอบใจละลายเด้อเธอ
ขอบใจบ่นกมือ
เพิ่นอยากคืนได้พี่น้อง
โอ
คืนใน้อายในนางลอยนี่
ยเนาะ
มันตายเลยผม
มันก็จี๊ดบ่
มันก็ไปแหน่น
โดย
มันก็จี๊ด
ตาย มันมาไกลดิ
เด้อเด้อยับยับเพิ่นพุ่นนี่เด้อจะเลยบึ้มเด้อ
แม่ยัง แม่ยัง
บ่แห้ง
มั่าง
กระจีดนะ
เลยเนาะ
เด้อซ่านมื้อนี้เด้อ
มากเลยมากแต่บ่มีทางไปได้หรอวะ
มั่างเด้อ เฮ็ดใหม่ได้อเฮ้ยรักตัวหากเอาไว้ยังบ่มีประโยชน์นะซั่นจะดี
เอามันเดอะเข้ามาแล้วก็ตอกไปค้างใส่
ความลุงมานี่ได้ให้ลูกซอยที่
อืมแล้วมันหักนั่นโอ้บ่ได้เด้อตกได้เจ็บยอนแน่เนาะ
แม่น
ลูกให้ย่างมาเลยอันนั้นจ้ะ
อืม
เจ็บย้อนเฮ็ดจังได๋บานเจ้า
เออนั่นน่ะมันติดใส่ก็ได้มันได้มันบ่ได้แน่
คันสากาบ่อยากเฮ็ดซ่านออกไปก็พี่เอาหัวใดมากาดพี่โลดบัดนี้
อืม
ว่างตัวนั้นออกนี่
เขา
บ่ได้อยู่ได้อยู่
แม่
เดี๋ยวสิเฮ็ดดอกสิเอาไม้กาดนี่ไม้กาด
แม่
เงินต้องออก
มาให้ลูก ยันคลำมาให้ลูกเขาเนี่ยยังงอตามมาเลยสันโอ้เขากำลังกินเขา
แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ยังบ่ได้กิน ได้ยังจะกินน่ะสู่ลุงกินมื้อนี้ได้ยังนางลอย
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยัง
โดย
อ้ายได้เสือได้หยังมาสู่น้องมื้อนี้
บ่ได้ยัง
อืม
บ่ได้หยัง
เอา
ต่างคนต่างบ่ได้หยัง
ทางแห้งอยู่บ่
ฮะ
ทางน่ะทางเมือบ้าน
ยังอยู่
รถใหญ่ไปได้บ่
ไปบ่ได้ดอก
ไปบ่ได้บ่เอาเฮ็ดได้สบายนี่ที่แล้วเขาว่าสิไปบ้านเจ้าก็ได้ ไปบ่ได้ดอกเนาะ
ไปบ่ได้
เสี่ยงไปเนาะอันตรายเนาะ
อืมเสี่ยงไป
ถ้ามันฆ่ามาแห่งยาก
ประมาณสองสามมื้อมันแดดนี่ไปได้อยู่แล้ว
อืม
ยังไปบ่ได้มันก็ไปได้หรอวะ
คันว่า ไปบ่ได้ก็บ่กล้าเสี่ยงไปเด้เดี๋ยวมันฆ่ามาแล้วหาคนสูบยากเด้
อาจจะอันตรายเนาะ
โอ้ยเสียเวลาอยู่หั่นอีก
ต้องรอให้มันทางแห่งทางคอยซะก่อน
แม่น
ไปได้
รถเขาแล่นอยู่บ่แม่นบ่
เล่นก็รถอันแกนไม้อะมือนั่นนั่นหากลับมามื้อมาแล้วบ่หรือยังรถอัน รถอีสังก็อื
รถไถบ่
ม บ่เหลวรถใหญ่ฮะรถยังก็รถจะนักว่ารถที่
รถดำบ่รถเคน
รถดามรถดามรถดามเกพื้นนะ
มีเคนนำบ่
บ่
ดามซื่อๆโอ้รถดามมันแห้งอยู่แล้วสำนึงบ่ได้กินมันดอก
ดามซื่อ
เกียร์สโลว์เลยดิ
โอ้ยเว้าพี่ช้างรถเฮานี่
เนาะหกล้อ
ๆว่ะขาคือหนึ่งเลยนะ
ค่าอยู่ไส
ขาอยู่บ้าน
ค่าน่ะสิค่าย้อนแบบว่ารถมันหนัก
รถหนักฮะ
เออรถมันหนักแล้วมันค่า
เขาใส่สลิงเอา ดึงเอาป้าถูไหวสลิงเขาใส่รถจักรนี่นะ
ฉันละแจ็คดึง
เขาใช้จักรของรถจักรนี่บ่
โดย โดย
Chưa rồi
แบบเขาแบบเขาอันว่าลากไม้แบบเขาสลิงไม้ขึ้นนี่
chưa.
โดย
Tao
ป้าโถเขาใส่ลิงหนึ่งนี่จะมิดให้ค่อยๆ ใส่ลิงสองลิงสามเล็บเล็บ
ไว้ปะยังบ่
โดย
เอาแล้ว
คอยหากระเห็นนั่นนี่ <laughs> เห็นว่าเขาติดใส่ทั้งหัวเขา
เห็นแต่เขาลากไม้
ลากไม่ขึ้น
ขึ้นรถไถน่ะเห็นอยู่สลิงเขาใส่อันเอารถเอาจักรรถจักรสลิงไม้ขึ้นนะ
บ่อันนี้เขาดึงหลบหลุด
มันก็สิลากได้เบิดทุกอย่างดีเนาะ
โน
แต่ไม้บางไงมันยังลากมา
โนนี่ได้ทับมือเขา
ยังทับ
สลิงถกหัวแหงเติบ
Ừ, chưa có ai chưa kệ đâu. Rồi ai rồi.
นั่งนี่ดีแน่นั่งเลยนั่งงามๆแน่
แต่กูอ่ะ
ตัว
อืม
อย่านั่งงะนั่งงะเอ้ยเป็นผู้หญิงผู้หญิง
เรียนตัว ตัว อยากเรา
ผัวน่ะบอกเมียนั่งดีๆเนี่ย
อืมเอาตัวเนาะอืม
ผัวก็นั่งดีๆเนี่ยผัวก็ดี
พวกนั่งจะหมอบนุ่มมือบ่นี่นั่งจะหมาด
บอกว่า ไอ้น้อง มึง
Kau tiap
นี่ว่าคือพระนี่
ตัว
อัน
นั่งงามๆติ
สลอยหันจิบกับโพก
มันเป็นอับเสกับจักเนาะ
จากกระปินอับเสบ
สัก
อยู่ไส
ปินจัก
ยาบ่
บอลสักยานะ
เอ่อให้ผัวเบิ่งอยู่บ่
ว่านี่เราเอา
Wow.
บ่แล้วว่ามันเป็นมันเป็นบาดเป็นแผลบ่
กระดันบ่จัก
มันกระดัน
มันเป็นแบบได้น้องดอยมันเป็นเป็นบวมเป็นซ้ำบ่
มันช้ำดอกมัน
มันแข็งๆบ่
อ๋อมันกระดัน
แข็ง
เออ
กระดาน
บ่เป็นหยังดอก
มันเจ็บ
ฉะนั้นมันก็เซาคันเรามียานวดก็เอายานวดหรือหยังอิหยัง
เอาน้ำห้อน
อย่ามองก็ได้
เออหรือ
น้ำห้อน
คันบ่มีก็เอาน้ำร้อนห่ม
น้ำฮ้อนมาห่มอันนี้
เด้อ
ดอก
เจ้ามีแต่ลูกแม่นะมันก็แห้งเจ็บแล้ว
ซักได้จากมือแล้ว ได้จากมือแล้วซักนะ
สามมือ
โอ้ยเตะสักแต่มือนั้นแต่ไปก็
น้ำห้อน
ซักยักเข็มจังว่านั่นก้นบวมก้นช้ำบ่แม่นถือยาไอ้กึ่งซะบ่
บ่เลย บ่
บ่อย่าถือเข็มไอ้กึ่งน่ะติ
อ๋อ
ยาได้เจ้า
ถึงสิซ้ำปานนี้บ่
โอ้ย
แม่นว่าน้องลอยบ่แม่น
คันที่เข็มไอ้เกิงพุ่นไปฮอดแจพาแล้วผู้
นางบ่เข้าใจดอกเว้าซั่นใดซั่นหนึ่งนางบ่ฮู้
ปลาเธอผูกกิ่งไปเลยผูกกิ่งไป
อยู่ไผอยู่เปาะรู้
สรุปมื้อนี้ก็ซื้อกบมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่แรกก็เรื่องของเรื่องอ้ายเพิ่นนี่ก็คือเฮาแหละโทรให้มานี่
เดินทางไปบ่ได้
ทางเข้าทางนั้นเด้เป็นแนวใด
ทางไหน
ทางป่ากล้วยนะ
ไม่จักเลย
มาจากแล้วทางนั้นเฮาก็
เจ้าเคยออกไปอยู่บ่ทางนั้น
บ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อ
อืม
เลย
เรามาทางไหนกินนี่
นี่เด้เฮาไปทางนั้น
อืมยาก
ย่างมา
อ๋อ
ย่างมาบ่นี่นะ
ย่างมา
โอ้ยพอดีซะ <laughs> ขากแล้วย่างมาก็ย่างเมื่อเนาะ
เราบ่ได้ไปทางนั้น
เอา
ย่างมา <laughs> คือบ่ยืมรถเขามามื้อนี้น่ะ
โอ้โหบ่มีน้ำมันอยากใช้
บ่มีน้ำมันจักส
รถ
เออมีเงิน
บ่มีเงินอยากใช้
เอ่อ
บ่มีน้ำมันอยากใช้ดิ
ไกลบ่จากนี้ไปบ้านนะ
โอ้ ไกลเติบนะ
ฮอดปากกล้วยพุ่นบ่
แม่
บ่เป็นอย่างนั้นเนี่ย
ยางรัดเมื่อไรปัญญารัดเมื่อ
แต่ว่าทางเข้าทางนั้นเราบ่ฮู้ว่า มันยากส่ำใดหั้นนะ
บ้านได้บ้านปากกล้วยบ่บ้านนะ
เอ
มาคอยบ่
แม่น
อ ทางเข้าทางนั้นเด้อเบิ่งเด้อ
บ่นะ นี่เนาะบานกำลังใหญ่
คารวัต
เจ้าคิดเบิ่งดูทางมันสิยากนะ เข้าทางไหนได้สิ
ไปทางไหนง่ายๆกว่า
ทางใด
ทางตะกั่วนะง่าย
ทางประกวยนะบ่
เจ้าฮู้ได้จั่งใดว่ามันง่าย
ไปแล้ว
ไปแต่เฮิง
โดด
เราเราเราเว่าหน้าฝนนี่นะอย่า
ไปแต่เฮิง
ว่าพ่นนี่เนาะ
ทาง
พ้นกับบ่เป็นหยังดอกเทปนำครับเฮาเบิ่งใช่ไหมมันมันดินมันดีแน่
ส่วนใหญ่ไปได้ เออรีบมากี่หินเนาะ
โดย
บ่ได้
มันเป็นขี้หินแน่มันบ่คือดินแบบนี้ได้
อ๋อ
เรายังบ่ทันมีไผไปจักเทื่อ
พอปะเออไปทางนั้นน่าจะคือเราว่าของไอ้
เขา
เคยไปอยู่
นี้
บ่แล้วตั้งแต่ฝนตกมานี่
บ่ฮู้เฮือนน่ะนะ
ปีนี้นั่น
ปีนี้ยังบ่ทันเคยไปปีที่ผ่านมาไป
นั่นแล้ว
ไปอยู่มันเป็นทางแบบมันมีมีหินแห่หลายอยู่ ไปฮอด
ถ้าหินแห่ร้ายเดี๋ยวมันมันมันบ่
บ้านพระลางถงกว้าง
มันมี
เปื้อนดอก
มันมีดินด่างนำใดมันมีจุดดินด่างอยู่ใด
แล้วก็แล่นฮอดพี่หันบอลอันสิฮอดกลางนี่ดินบ่อยากงามปานใดเด้สิเข้าวัด
มุงปาวิกนั่นแหละสำนั้นนะ
ไกลไอ้เกิงบ่นี่
เมื่อนั้นหาไปแล้วตอนนี้นะที่เขาวัด
ไส
เอาวัดใหญ่อย่างนี้ลงไปน้อยเดียวนี่
โอ้กิ้งไปกิ้งไปเนาะนางบุญมี มื้อน่ะว่าเจ็บท้องมื้อนี้ว่าเจ็บ
เจ็บสะโพก
โห
เจ็บสะโพก
อืมสักยา
มีแต่แนวเป็นที่น้องลอย
บ่แม่นผิดกรรมบ่
บ่
ยันว่า
ชื่อจะพวกพิกรรมเด้
ยันว่ากินครบมือ
กินกบกับพิษบ่บ่ได้พิษที่กินกบน่ะ
บ่ได้ผิด
อย่าบอกได้ว่าสิพิษอีกแล้วโหพอแห้งแล้วบ่สิเห็นตีบ่าวลาวกับสาวไร่แล้วเอากบมาให้กินพิษกรรม
แต่กินอึ่งยังพิษเนาะ
อืม
กบนี่บ่พิษติ
อ้าวเมื่อคืนนี้หมดแค่น้ำ
หมดลาย
หมดคืนเฮือนบ่ปานนี้
กับ กับเล็กน้อย
คือบ่
มันกัดเล็กน้อย
เมื่อจักว่าเอา
แกเด็กน้อย
มันหาย
ขนม ขิงไว้แท้นี่ก็จัก
บ่
บ่ได้กัดผู้ใหญ่นะบ่หมุนนะ
แม่นตั้งมันขึ้นอันเอาอันน่ะ
กัดอันแล้ว
ผู้ใหญ่ก็กัดนำอีก
โดย
อ้าว
คือเหงาๆจะนอน
ผู้ใหญ่ก็กัดเด็กน้อยก็กัดหมดขึ้น
กลางคืน
อ้าวสบายดีเลยลูกสบายดีสบายดีน่าน่า
แม่นจำบ่ได้แล้วค่อยอันนี้หลายผู้หลายคนก็สิเข้ามาเบิ่งใหม่ก็สิบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อว่านางลอยมีผู้ใดมาหาอีกอ้ายนางลอยนี่เนาะ
เอาก็
มีผู้ใดมา
ยังดูให้เพิ่น
ฮัก
หาอีก
เพิ่น
ฮักกับเขาฮักก็ได้เข้าคลิปเทื่อนึงเนาะวันที่สองอันนี้ไหน
แมน
แม่นบ่
เทื่อที่สองเทื่อนี้
แมนแล้วได้จะถ่ายเมื่อวาน
อ้ายแท้ๆนี่เนาะ
โอ้มันบ่ได้มา
อืม
มีแต่เอื้อยเรามา
อ้ายแท้ๆนี่ล่ะวะ
อ้ายแท้ๆนี่แล้วอ้ายพ่อแม่เดียวกัน เมื่อก่อนนี่ก็เอื้อยมากับหลานมื้อนี้อ้ายมาเด้ FC อย่าพาเว้าเด้อที่ให้มานี่คือบ่าวลาวนัดให้มานี่เอง
แต่เราจะเข้าใจเป็นอย่างอื่น
เออเพราะว่าเราไปพุ่นบ่ได้หั้นนะก็เลยให้มาพี่ จริงๆเราก็อยากไปพุ่นล่ะ
แต่การเดินทางหนทางมันยากเนาะ
แม่นที่มามื้อนี้ก็มีของให้เพิ่นอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่ ปัญหาแต่ว่าบ่าวซาโลสิเอาเมื่อได้บ่เท่านั้นแหละ
ของเล็กๆน้อยๆได้บ่าวสโลเอ้ย
ฟังคักๆเลย
แต่ว่า
เชื่อเมื่อได้บ่
สิเอาเมื่อได้หรือบ่
สิเอาเมื่อได้บ่คิดว่า
เมื่อ
ของสิเอามาให้มื้อนี้นั่นแหละ
เอาเมื่อได้บ่
ยาน้ำมันอะไรแล้ว
น่า
ยังเอาเมื่อบ่ได้ ยังบ่ได้เห็นเลยว่าเอาเมื่อบ่ได้เลย
อุ้ย
ย่านก่อนแล้วที่
ย้านแหละ
ไปได้ยาวเพิ่ง
ต้อง
โน่นน่ะเป็นลาส
น้ำหนักฮอด100โลหุ่นบ่จังเอาเมื่อบ่ได้
เอามือมาไหรก็ปะเอาไว้ในนี้เป็นไง
สิแมน
ป้าป้ากับป้าเฮ้ยสิว่าหยังเนาะก็ถาม
คัน
โอ้ย
โดย
คันเจ้าบ่อยากได้ติ
เอ่อถามน้องหั้นแหละเขาให้ป้าอยู่บ่
ถามน้องเคยจะดู
เออ
อันตรายวันไหนบ่
อ้าวกับปะเฮ้ยสิว่าจะได้เอาบ่ได้ว่าได้
อย่าว่าน้องเคยบ่ให้ป้าเด้
ปะเอาไว้ในนี้ก่อนยำมันมาบ่ได้นะยำมันนัก
บ่บ่ได้ว่าได้ดอก บ่กินใจปะโลด
มันมามา ลาย
ฮะ
บ่เป็นหยังบ่ให้กินใจปะโลด
บ่ให้เกรงใจ
โดย
โอ้เหมือนในใจส่งใหม่เนาะส่งอัน
อืม
โอ้
ส่งแนวบ่เห็นมัน
ทำวิทย์เราสิใช้ทรงดำมันได้ชุดดำมันได้
อ่า
มาให้ใช้ว่ามันมันเคิน
อ๋อ
เอ้าชุดดำเขินซั่นบ่
ไอ้มันนี่
เอ
สุดดำเท่าไหร่
อ๋อ
ส่งข้าสันบ่
เสื้อ เสื้อบ่
บ่ส่ง
ส่งข้าสัน
ส่งขายาวแต่มันอันเด้มันเลิกอันนี้เด้เขาเอิ้นว่าเคินซะ
ส่งขยาว
โอ
โอ้้
ย
ยมันรวม
ส่งรวมเอว
โดย
บอกว่ามันคืน
โอ้ยเนาะสูงเลิงพระเจ้าของมันเลิงพระเจ้าของมันเขิน
กันไปใส่ซ้ายเดียวตัวนั้นซ้ายเดียวสีชมพูก็เป็นส่งขาสันนั่นเป็นย่อยเลยโอ้ย
ไอ้เก่ง
ยันจำมาได้อยู่เมียเจ้าของ
โอ้
ให้สิให้เมียใส่อยู่บ่กลางคืนน่ะ
ใส่โลด
ย้านเพิ่นเบิ่งบ่เต็มตาอยู่ผัวเพิ่นน่ะย้านแบบตามืดตามัวไปเลยนะคันเมียไปใส่ไปอันนั้นน่ะ
เอาบ่ว่าดอกบ่ปานนั้นเนาะ
อย่าได้เจ้าน้องบุญมีอย่าได้น้องบุญมีเนาะ
นำคลอใช่ติ
อืมคนหูนี่
เปี่ย
น่า
ให้บ่ลุงกับมือเลี้ยงนะ
บ่แล้วไปสิ
เอ้าลุงกับมือเลี้ยงเนาะ
ลูกแดงก็ไม่
ฮะ
ไม่ให้
ลุงก็บ่ให้อีก
บ่
เป็นแนวไหนลุงบ่บ่ได้มีลูกบ่มีเมียเนาะเอาหลานมาเลี้ยงซื่อ
อายแล้วลุง
โอ้ยลานอยู่พุ่นก็คะแนนเลี้ยงกันไว้หั่นกว่า
เออ
เนาะ
เว้ย
ลานหาอื่นๆทำลาย
สามสี่คนยังอยู่มีอัน
สามทีเลย
ละลายแล้วเขาก็
ไอ้สูมีเขาชื่อให้เขากินเลย
เจ้าคือบ่เอาบักกึกมานำน้องชายเจ้าน่ะ
เอาโอ้
เป็นจั่งใด
มันบ่ได้ไป มันไกล
โอ้
อยู่นะ
ไปบ่ได้เดี๋ยวหน้าเพิ่นได้ไป
ข้อยอยากเห็นมันเป็นจั่งใดหน้าตาเป็นจั่งใดมันเห็นจักเทื่อ
F FC ก็จะเห็นคือกันเลยเนาะ
ว่าเพิ่นมีน้องชายเป็นกึเป็นใบ้พี่น้องแต่ว่าเที่ยวแต่ตามหากันว่าซั่น
ไปเลยเลย
ไปเรื่อยๆที่ว่าคนแบบบ่เต็มร้อยก็แม่นบ่บ่าว
ๆมี
แบบคนมาเต็มรอยนะ
สะโล เออ
ขึ้นมันยังไปยังไปเราได้คนนะแบบมันไปตอกไปทายบอมันไปเลยเลยนะ
คือเขาเว้ายากเนาะแบบ
อืม
ไผจะเบิ่งจ้ะ
เป็นนั้น
จะมาแบบนี้
ฮะ
จะมาแบบนี้ให้เบิ่ง
ไหน
น้องนะแล้วเบิ่ง
น้องเบิ่ง
อืม
เรายังบ่เคยยังบ่เคยอันยังบ่ชิน
ต้องอันนั่งร้อยไอ้กึ่งและโซน